กาลครั้งหนึ่ง มีครอบครัวเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรัก พ่อ แม่ และลูกสาวน้อยชื่อขวัญตา ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงในบ้านไม้กลางทุ่งนา แต่แล้วชะตาก็เล่นตลก แม่ผู้แสนดีของขวัญตาล้มป่วย และจากไปอย่างสงบ ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มสุดท้ายและความทรงจำอันอบอุ่น ไม่นานนัก พ่อก็แต่งงานใหม่ ด้วยความหวังว่าจะมีคนช่วยดูแลลูก แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับไม่ใช่อย่างที่คิด เมียใหม่แสร้งทำดีกับพ่อ แต่กลับข่มเหงกลั่นแกล้งขวัญตาลับหลังเสมอ พ่อเริ่มเห็นความเศร้าในตาขวัญตา แต่ยังไม่กล้าถาม เพราะไม่อยากให้บ้านแตกอีกครั้ง ลับหลังพ่อ เมียใหม่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงเอกสาร หอบสมบัติของสามีมาไว้ในชื่อของตนเอง และในที่สุด เธอก็ขับไล่พ่อกับขวัญตาออกจากบ้าน ให้ไปอยู่ปลายสวนอย่างไร้เยื่อใย บ้านไม้ปลายสวนแม้จะดูเล็ก แต่มีความเงียบสงบและความรักแท้ที่ไม่เคยจางหาย ขวัญตาเริ่มหาทางช่วยพ่อ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมผ้า ตำข้าว ขายผัก เธอทำทุกอย่างด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง เมื่อโตขึ้น ขวัญตาสอบติด และเริ่มมีรายได้จากงานฝีมือ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง ในขณะอีกฟากหนึ่ง แม่เลี้ยงที่เคยเย้ยหยันกลับล้มละลาย เพราะเธอใช้เงินฟุ่มเฟือยจนหมดไป พ่อยิ้มได้อีกครั้ง เมื่อเห็นขวัญตาเติบโตเป็นหญิงที่มั่นคง ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จากความมืดมน ขวัญตากลับมายืนได้ด้วยสองมือของตนเองอีกครั้ง ไม่ใช่ความจนที่น่าอาย แต่คือการยอมแพ้ที่ทำให้ชีวิตหมดค่า เรื่องของขวัญตาอาจไม่ใช่นิทานก่อนนอน แต่คือเรื่องจริงของคนที่ยืนหยัดด้วยหัวใจ